ขอเชิญชวนญาติโยมที่พอจะมีกำลังแล้วก็ตั้งใจจะทำบุญทำทานในช่วงนี้ก็เข้าพรรษาก็เปลี่ยนจากเทียนพรรษามาเป็นกับข้าวไว้กับคุณหมอคุณพยาบาลแนวหน้ากันแทนขอเจริญพร
คนไกล หัวใจว่างอยู่ มาช่วยให้ คิดถึงพ่อ ที่อยู่ ไกลกว่า คนไกล
ไปไม่รู้
ทรมาน และเกินตามตา ส
มีลูกวงแขน ว่างๆจะจ้างใครก็ได้ที่ไม่มีลูกมี
สงสารจริงน้อง นะ ที่อยู่ไหน ต้องคิดกังวล คิดถึงพ่อ ที่อยู่
สวัสดีคุณวันใหม่ฮะ ได้ยินชัดเจนไหมครับ
เปิดรังลูกนั้นออก
นี่คือฐานที่มั่นที่เราจะสู้โควิดกัน
อาชีพเสริมเลย
โฟกัสเอาไปไหนเลยอ่ะ
กล่องกล่อง
ไม่ใจมันนะ
เนี่ยเนี่ยว่าแต่น้องที่เลย
บอกแล้วแม่แกแกแกไม่ดูนามสกุลใช่ไหม
นี่ไง
ทางโรงทานวัดไซงามของเราเนี่ย เปิดมาเป็นระยะเวลาครบหนึ่งเดือนแล้ววันนี้เป็นวันที่ก็จะเริ่มวันที่หนึ่งของเดือนที่สองแล้วดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดของโรงทานอาสาซึ่งเราไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินสนับสนุนจากที่ไหนมาจากการบริจาคเป็นหลักเนี่ยช่วงนี้เราก็ขาดวัตถุดิบเป็นจำนวนมากทั้งไข่ไก่ทั้งเนื้อสดทั้งผักสด ถ้าญาติโยมสาธุชนคนใดเนี่ยต้องการจะนำวัตถุดิบมาบริจาคเนี่ยก็สามารถ นำมาบริจาคได้ที่วัดไซงามหรือประสานงานผ่าน Facebook วัดไซงามเมืองสงขลาได้